สวัสดีครับ ตอนนี้กำลังเรียงต้นตอ JC แล้วก็ทอยเยอร์นะฮะ ต้นตอที่ดีที่สุดแกร่งที่สุดนะฮะ ในการไปใช้เสียบมะนาวส้มโอ แล้วก็ส้มเขียวหวานส้มสายน้ำผึ้งมะนาวคาเวียร์ได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้เรียกว่าทอยเยอร์นะฮะไซส์ขนาดนี้เสียบมะนาวสุดยอดที่สุดเลยนะครับนะฮะปีนี้มะนาวมาแรงมากราคาแรงนะครับ แต่ข้อเสียมะนาวถ้าเราเป็นการตอนกิ่งนะฮะหรือว่าใช้ต้นตอที่ไม่ดีเนี่ย เราลงทุนไปแล้วเนี่ยระยะการเก็บผลเนี่ยมันจะใช้อายุของมะนาวได้แค่ไม่นานนะครับ บวกกับเราใช้สารเคมีในการเร่งเนี่ยโอกาสที่ต้นมะนาวจะอายุสั้นเนี่ยค่อนข้างจะสูงมากนะครับผมนะฮะดังนั้นเราควรที่จะใช้ต้นตอนะฮะที่ดีจริงๆนะฮะโดยการเสียบยอดนะครับ ต้นตอที่มาแรงณเวลานี้นะฮะที่คนปลูกมะนาวนะฮะไม่อยากจะบอกก็คือต้นตอ JC แล้วก็ต้นตอทอยเยอร์นะฮะสามารถที่ออกในฤดูแล้วก็นอกฤดูกาลได้นะครับ ได้เบอร์สวยๆเบอร์ใหญ่ๆนะครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน แล้วก็สามารถยืดอายุของต้นมะนาวได้นานขึ้นอย่างน้อย 2-3 เท่าเลยนะครับไม่ต้องเชื่อฮะลองพิสูจน์ดูนะฮะจำนวนมากจำนวนน้อยเราก็มีส่งให้นะครับ ต้นตอที่ดีๆ พร้อมนำไปเสียบแล้วใช้งานนะครับ นี่เป็นความลับของคนปลูกมะนาวที่ขายเป็นพาณิชย์นะฮะที่ได้เบอร์สวยๆเขาไม่อยากบอกกันนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจต้นตอมะนาวสวยๆดีๆนะฮะทักมาแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ